สวัสดีครับวันนี้ ผมก็จะมา ประกอบโดรนนะครับ ตัวนี้ มันเป็นมอเตอร์เครื่องบินนะฮะเนี่ย สองสองหนึ่งสอง สิบห้า turn สิบห้าทีสิบห้า turn <laughs> นะเก้าร้อย เท่าไหร่เนี่ยเก้าร้อยสามสิบ เค วี นะครับ แต่ก็เล่นได้ครับเล่นกับโดรนได้อันนี้ ของลูกค้านะครับสั่งมาเองนะฮะแล้วก็มาจ้างค่าแรงผมประกอบ นี่ใบพัดเขา ใบพัด ขาสกี ขาตั้ง แล้วก็ เฟรม เอฟ สี่ห้าศูนย์ เอฟ สี่ห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ มีอะไรอีก อี เอส ซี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  ก็เป็น <coughs> ยี่สิบ แอมป์นะครับผม น่าจะมี บี อี ซี ในตัวนะหรือเปล่าน่าจะมีส่วนใหญ่มี ก็ แก้ไขกันไปนะครับผม เอ่อ แล้วก็บอร์ดลมไฟ ตัวนี้บอร์ด เอฟ สี่ แต่เราไม่ได้ใช้ฮะเราจะใช้บอร์ด ตัวนี้ครับ จี พี เอส Multi Rotor นะครับอารัตอารัตหรืออะไรนี่แหละผมก็อ่านไม่ค่อยออกหรอก Auto Pilot System นะครับผม ตัวนี้เลยจัดให้พี่ลูกค้าเอาแบบบินปล่อยมือได้เลย แกะไม่ออก โอเค ประมาณครับ สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้มารีวิวกับโดรนนะครับ เป็นของลูกค้าส่งมาให้ประกอบแล้วก็เซตให้นะครับ วิธีการเล่นนะครับ เล่นยังไง เล่นยังไงนะครับ วิทยุนะครับ นี่คือเดี๋ยวแป๊บนึง นี่คือด้านหลังของของโดรนนะครับ ก็จะมีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะนะครับ เสา จี พี เอส นะครับ ตรงจุดสามเหลี่ยมนี้ หมายถึงชี้ไปทางด้านหน้านะครับ จุดสามเหลี่ยมนี้ชี้ไปทางด้านหน้านะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ วิทยุก็จะมีฟังก์ชัน Home Return to Home นะครับ ข้างบนตัว C เนี่ย อันบนสุดเป็นโหมด จี พี เอส ตรงกลางก็จะเป็นแบบ มันจะไม่ล็อกตำแหน่ง นะครับ อันล่างก็คือเมนวลเลยเล่นยากเลย ง่ายๆเลยตัว C ก็คืออยู่ข้างบนอย่างเดียวนะครับ อยากจะ home ก็สับสวิตช์ตัวนี้ลงนะครับ เดี๋ยวจะสอน calibrate เข็มทิศ วิธี calibrate เข็มทิศนะครับผม เข็มทิศ calibrate นะครับ เสียบปลั๊ก นะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งจับโดรนดูไฟกระพริบกระพริบนะ แดงแดงเขียว แดงแดงเขียว อ้าวกลายเป็นเขียวอย่างเดียวแล้วตอนนี้ <laughs> ปกติจะเป็นแดงแดงแดงเขียวกันนะครับ ก็คือ จะสาธิตให้ดูนะครับว่า calibrate ยังไงดูดูที่ รีโมทนะครับ ทำอย่างนี้นะครับ เอาคันเร่งขึ้นมาก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ดันขึ้นคู่นะครับ มันจะอันนี้ก็ไว้ตรงนี้ไว้ตรงกลาง จะเป็นไฟสีน้ำเงินกระพริบนะครับ อย่างนี้นะครับ ให้เราหมุน หมุนแบบนี้นะครับ หมุนตามตามรูปเลย หมุนปุ๊บ แล้วก็หมุนแนวอ่าตะแคงแล้วก็หมุน หมุนอย่างเงี้ยครับ หมุน อ่าหมุนครบหนึ่งรอบ แล้วก็เดี๋ยวนะ แป๊บนึง อ่ะแล้วก็มาทางนี้ แล้วก็หมุน หมุนอย่างเงี้ยครับ ครบหนึ่งรอบแล้วก็วาง นะครับ พอวางเสร็จแล้ว นะครับ วางเสร็จแล้วให้เอา แบบนี้นะครับ ดันคู่เลย แล้วก็ถ่างออกดูไฟด้วยนะหนึ่งสองสาม แล้วก็ปล่อย ก็จะกลายเป็นเขียว ทางออกประมาณสักสองวิก็พอครับ ก็จะกลายเป็นเขียวแบบนี้ แบบนี้ก็คือพร้อมที่จะบินแล้วนะครับ มา ทีเนี้ยพอเราเราเล่นเล่นเราเล่นแบตก้อนต่อไปใช่ไหม เราก็ไม่ต้อง calibrate แล้วก็อย่างเงี้ย แล้วเราก็เสียบปลั๊กได้เลยเนี่ยเราก็เสียบปลั๊กแล้วก็เล่นได้เลย ตอน calibrate เสร็จแล้วจะดึงปลั๊กแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับ ดึงปลั๊กออก อ่ะเขียว จะเล่นก็คือต้องเป็นสีเดียวคือสีเขียวนะครับ แดงแดงเขียวอย่าเพิ่งบินนะครับลอยขึ้นเป็นสีเขียวสีเดียวมา ถอยมา อ่าถอยห่างออกจากโดรนสักห้าหกเก้าถอยไปเลยครับ อ่าเอาแบบ ปลอดภัยปลอดภัยหน่อย arm start อย่างเงี้ยครับ ที่วิทยุดูนะครับ แล้วก็เร่งขึ้น ไว้ตรงกลางเห็นไหมครับ มอเตอร์มันจะไม่ปั่นแรงมันแค่ warm นะครับ จะจะจะยกขึ้นก็คือเร่งขึ้นไปหนึ่งขีดนะครับ เห็นไหมครับ จะให้มันต้องให้สูงกว่านี้เนาะแล้วก็เร่งขึ้นไป อ่า สูงพอใจแล้วก็เอาคันเร่งไว้ตรงกลาง เห็นไหมครับ เป็นธรรมดานะมันโดนลมนะฮะ เจอลมเจออะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวเราเร่งขึ้นไปอีก เร่งขึ้นไป เร่งขึ้นไป เออ เดี๋ยวผมจะบินเดินทางให้ชมก่อนแล้วกัน เออ <laughs> มองออกไม่รู้ไหนหัวไหนหางเนี่ย มองไงก็สี่เหลี่ยมหมดเลย อ่า มีระบบเบรกเองนะฮะ เดี๋ยวนะ สีแดงคือด้านหลังครับ อ่า เดินหน้า เนี่ยครับ ก็เดินหน้า มันเบรกเองด้วยนะ มีเบรกเองเนี่ย เดินหน้า เอียง เอียงขวา อ่า เบรกเอง เอียงขวา ปล่อยมือเบรก เอียงซ้าย ปล่อยมือเบรก คือตัวโดรนมันจะไวแค่จังหวะช่วงออกตัวแค่นั้นเอง พอมันไปแล้วมันก็จะจะช้าช้าเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะช้า ก็ไม่ไวนะ ก็อยู่ที่เราใช้จอยสติ๊กนะครับ จะให้ไวให้ช้าก็เร่งเลี้ยวมากเลี้ยวน้อยก็อยู่ที่น้ำหนักมือเราครับ ให้มันช้าๆก็ได้ครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ แล้วแต่เราจะจะเล่นนะครับ ก็แนะนำใส่ alarm ปิ๊บๆเข้าไปด้วยนะสักตัวหนึ่งนะ alarm เตือนแบตออยู่กับแบตเตอรี่ครับ จิ้มกับสาย balance ไว้อะครับ พอลาแบตที่โดนมัน จะหมดมันจะได้ร้องเตือนเรานะ พวกตั้งไว้ที่สัก สามจุดหก อะไรเงี้ยครับ โอ้ลมแรงมาก ไม่กดเดินหน้า เห็นไหมเนี่ยกดเต็มที่แล้วเนี่ยมันก็ไปแค่นั้นน่ะมันก็ไปไม่ไหว ไปหลังมา เนี่ยเต็มที่แล้ว เบรก เบรก ก็ จะเอาขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อลงทิศลงทิศ อ่า จะเอาขึ้นก็เร่งเร่งขึ้นไปครับ เร่งขึ้นไป ประมาณขีดครึ่งแล้วนะครับเนี่ย สูง พอใจแล้วก็เอาคันเร่งไว้ตรงกลาง มันก็อาจจะมีบ้างนะครับอาจจะขึ้น ลงขึ้นลงนิดๆหน่อยๆนะฮะเป็นเรื่องธรรมดานะครับกับ โดรนตัวนี้นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ถ้าเราบินสูงนี่เราไม่ต้องกลัวเลยว่าระดับมันจะลดนะฮะบินสูงสักสี่เมตรห้าเมตรเนี่ยระดับมันไม่ลดง่ายๆนะครับ ถ้าลองบินเล่นๆดูก่อน ก็ไปได้ไกลอยู่นะ มองไม่เห็น จะเท่าลำนู้นไหมที่ว่าบินไปดูน ไปไกลไหม <laughs> ก็ไกลอยู่นะ อ้าว home ไหนลอง home นี่นี่สวิตช์ตัวเนี่ย home return to home โอ้มาแล้ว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  สวิตช์ตัว D return to home ตัวนี้ไม่มีกล้องนะครับ ก็คือลำ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ มีตัวลำแล้วก็ชุดมอเตอร์ speed control board control อะไรเงี้ย ไม่มีกล้องบินเล่นครับ บินเล่น ไม่ อันเนี้ย อ่าเราบินอยู่ประมาณ ห้าเมตร มันก็จะ turn ประมาณห้าเมตรอะครับ home ประมาณห้าเมตร ตอนนี้ห้ามกดอะไรเลยนะครับ ตอนที่มันกำลังลดระดับลงอ่ะ เราใช้ Aileron Elevator เนี่ย เปลี่ยนทิศทางการลงได้นะครับ เปลี่ยนได้ครับ rudder ก็ได้ครับ หัน หันหัวหันหางก็ได้ครับ สมมติว่าตรงเนี้ยผมไม่ปลอดภัยอ่ะ ผมใช้ aileron อ่ะ เอียงออกเนี่ย เอียงหนี อ่า เอาที่ปลอดภัยที่สุด อ่า อ๋อ ลืมไป พอมันใกล้ถึงพื้นต้องเอาคันเร่งลงต่ำๆด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็ดับเครื่องอย่างนี้ครับ arm ออกก็คือดับ อันนี้คือสตาร์ท arm ออกคือดับ เดี๋ยวยกเลิก home ก่อน ยกเลิก home สตาร์ทเครื่อง ดับเครื่อง สตาร์ทเครื่อง เร่งขึ้นไปประมาณหนึ่งขีด หนึ่งขีดหรือหนึ่งขีดครึ่งก็ได้ อ่ะหนึ่งขีดครึ่งสิ อ่าหนึ่งขีดครึ่งไปเลยเนี่ยเห็นไหมค่อยๆขึ้น จะค่อยๆขึ้นอ่าสูงพอใจก็เร่งมาตรงกลาง เออเท่ดีว่ะเดี๋ยวลองบินเล่นก่อนนะ เดี๋ยวพ่อลองบินเล่นดู เออมันก็เพลินกันนะเนี่ย เนี่ยเร็วสูงสุดแล้วนะครับ นี่คือความเร็วสูงสุดนะ แต่ช่วงจังหวะออกตัวมันไวแค่แค่นั้นเอง นะแต่ตอนบินมันก็เนี่ยมันมันเร็วเร็วเต็มที่ละได้แค่นี้เอง แม็กซิมัมแล้วเนี่ย กดเดินหน้าแบบเต็มร้อยเลย นี่มีเบรกด้วย ช่วงจังหวะ อ่า แบตใกล้หมดแล้วนะครับ พอดีแบตผมมันไม่ค่อยดีแล้วแหละ ช่วงจังหวะออกตัวอย่างเงี้ยมันไว แต่ถ้ามันไปแล้วอ่ะมันช้า เอ่อแบตใกล้หมดแล้ว มันขึ้นสีแดงเห็นไหมครับ พอแบตใกล้หมดแล้วคันเร่งจะอยู่ตรงกลางไม่ไหวแล้วนะครับ ก็คือมันจะต้องเร่งช่วยนิดนึงอะไรประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ เห็นไฟสีแดงไหมนั่นแหละก็คือแบตที่โดนใกล้จะหมดแล้ว แบตมันเสื่อมแล้วนะครับ ของผมไม่ค่อยดีละ ก็น่าจะมีสิบนาทีครับ หรือมากกว่าต้องลองดูนะครับ ก็ เล่นเสร็จแล้วก็พอดี ไอ้นี้ไม่ได้ตั้งปิ๊บปิ๊บไว้แน่ๆเลยมันเลยไม่ร้องเนี่ย alarm เนี่ย มาดูกันเหลือเท่าไหร่วะ โหสามจุดหกนะ ไม่ได้ตั้งไอ้นี้ไว้ แบตไม่ค่อยดีแล้ว แล้วก็ดึงปลั๊กออกนะครับ ดึงแบตแบตออก ปิดวิทยุ ฟังก์ชันก็มีแค่สองตัวนี้ครับที่ใช้ Home กับ จี พี เอส ตรงกลางกับตรงล่างเราถือว่าเราไม่เล่นแล้วกันนะเอาไว้ข้างบน นะครับ มอเตอร์ speed ไม่ร้อนเลยนะครับสบายๆเลยบินตัวเปล่าๆแบบนี้ นะไม่ได้บรรทุกอะไรไม่ได้แบกอะไรนะไม่ได้ใส่ขาด้วย มันก็เลยเบานะครับผม ก็โอเคเรียบร้อยนะครับก็ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงจะไปจัดส่งให้นะครับเดี๋ยวดึงปลั๊กออกก่อน อ่านี่ปลั๊กเขา สารัต โดรน เอฟ สี่ห้าศูนย์ นะครับลำนี้ โดรน เอฟ สี่ห้าศูนย์ ใส่กล่องเอ่อ จี พี เอส นะครับผมนะฮะอะไรอะไร มันชื่ออะไรอะอาลาดอาลาด <laughs> เรียกไม่ค่อยถูกนะครับนะไจโรรุ่นนี้นะอาลาด ใช่ไหม อาลาดไหม อาลาดประมาณนี้นะครับ สะกด ไม่ตรงสะกดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ นะ ฝากด้วยนะครับ Facebook นะครับชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีนะครับไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สอง แปด หก หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับผมก็ลำนี้ของลูกค้าเอามาเองนะครับทั้งหมดเลย จ้างแต่ค่าแรงผมนะผมก็ทำนะ ก็คือ ส่งมาแล้วก็ถ้าขาดเหลือเพิ่มเติมอะไรผมก็ จัดการให้นะครับผมนะมันขาดเหลือเพิ่มเติมอะไรก็ว่ากันไป นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ